ยะโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะ วันนี้อัปเดตมาอีกแล้ว ซึ่งแอบไปส่องมาว่า สวยมาก เข้ากับเทศกาลของ อะไรอะไหว้พระจันทร์ปะ คือสวยอะสวยจริง ไม่อยากจะแบบนะเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ให้เห็นหรอก ไม่ให้เห็นหรอกแต่กลับไอ้กดเข้าไปแล้วนะ มาสุ่มให้นี่ก่อน เพราะว่าเราต้องรับไอ้นั่นด้วย นั่นฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรเกาะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ เยอะเลยอ่ะ ที่เขาเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวไปส่องไอ้พาหนะใหม่ใน เที่ยวรอบโลกด้วยนะคะ กิจกรรมงานฉลองสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์นี่ไง น้องกระตุยคือแบบตุ๊กตานี่โคตรน่ารักอะบอกเลย แล้วชุดลูกชายกับลูกสาวก็ตามนี้นะคะ น่ารัก ดูดี โคตรน่ารักเลยอะ ชุดกระตุย พาหนะสวยนะ นับกันนะเหวี่ยงทรงผมพระจันทร์กระต่าย ลังสวรรค์เขาว่างั้น สตอรี่ก็ได้อยู่นะ แต่ก็ไม่ขนาดนั้น อันนี้ชุดปะ มันเป็นสตอรี่เยอะอะ อันนี้ อุ้ย ปีกสวย คือน่ารักหมดอะไม่สวยสิ ต้องเรียกว่าน่ารัก มันน่ารักจริงๆอะ จะให้พูดยังไงก็มันน่ารักอะ ขอสุ่มฟรีทั้งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวถ้าสมบัติชิงโชคหมดยังกอบโป อุ้ยกอบโป ตามุตามี กระเป๋าแล้วก็ หน้าตา ชวืบ งายตาสีชมพู รอบๆอันนี้มีกลีบดอกไม้ด้วยอ่ะ ทรงผม รองเท้า แบบละเอียดนะ แล้วก็อะไรอีกนะ แล้วก็หมดแล้วปะ อันนี้ก็เป็นสะสมสแตมป์ละ ชุดเรานี้สวยเปล่า ก็ถือว่าได้อยู่นะ วัยรุ่นไฟ วัยรุ่น Y2K อุ้ยอะไรครับเนี่ย กลุ่มซื้อ ก็ได้อยู่ นี่ไงกล่องอันเนี้ย อันนี้กับอันนี้ อันนี้ ถ้ารวมกัน3อันเอาไปแลก ก็ได้อยู่ นะ เจอแล้ว1กล่อง เจอแล้ว1กล่องนะคะ เราติ๊กไว้อยู่ เดี๋ยวใส่โค้ดก่อน โค้ดประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่อยู่ในคลับก็ดึงเอาในคลับนะคะ เพราะว่าแปะโค้ดให้แล้วเนาะ เอ๊ะ นี่ไง กล่องที่2 เมื่อกี้มีกล่องปะลืม เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีแล้วกัน ยังไงก็ต้องเห็นแล้วว่า กล่องที่1อยู่ตรงนั้น กล่องที่2อยู่ตรงนี้ แล้วกล่องที่3อยู่ไหนอะ กล่องที่3อยู่ไหนวะ อันนี้ประจำวันเกี่ยวไหมนี่ แล้วว่าไม่น่าเกี่ยว ใช่ปะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บกองทุนเติบโต นี่ยังไม่เติม เติมไม่ได้ ชีวิต ใช้จ่ายสะสม อย่าบอกนะ กำลังคิดว่าอย่าบอกนะว่ามาอยู่กล่องที่3มาอยู่ตรงนี้นี่ ท้อเลยนะ ก็เยอะอยู่นะ ของสวยๆงามๆเข้ามาเยอะเลย อันนี้ Quest Active ไม่เกี่ยว ศาลเจ้าอธิษฐาน ชุดใหม่มายัง น่าจะยังนะ นี่ไงที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่อะ มันจะต้องมีอันนี้ มันเป็นม้วนฉายา มันจะเป็นแบบว่า ชมจันทร์คนเดียวใช่ไหม ของผู้ชาย แล้วก็เป็นของผู้หญิง แล้วก็เป็นของไอเหมือนแบบการสารภาพรัก แล้วก็มีของแบบแต่งงานไปแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอันเนี้ยมันจะสวยแค่ไหนนะคะ ซึ่งอยากได้อยู่นะ <laughs> อยากได้อยู่นะ แต่ตอนเนี้ยเราได้มา น่าจะเป็นกล่องที่เปิดฉายา3อันเนี้ย ส่วนอันนี้นะคะสำหรับการเล่นของสิ่งนี้มันคืออะไรนะ มันต้องเรียกว่าอะไรก่อน มีชื่อที่เรียกไหม สมบัติเพชรที่ปลดล็อก อันนี้เดี๋ยวนะ เรามี เดี๋ยว เราต้องไปซื้ออันนี้หรือเปล่า มันมีอยู่ตรง ไม่ใช่อันนี้ติ๊กไว้ในใจก่อนนะคะ มันอยู่ตรงแพ็คสุดคุ้ม นี่ไง กล่องอยู่แพ็คสุดคุ้มนะคะ อันนี้กล่องที่2 ส่วนกุญแจอยู่นี่ <laughs> คือยังไงเราก็ต้องได้เติมป่ะ หรือยังไงก้อน ใช่ไหม ขอรับฝนดาวตกแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไปทะเลเท่าไหร่ต่อ เว้ยนะอยู่ไหนนะศาลเจ้าอธิษฐาน มันจะต้องใช้กุญแจ1ดอกกับกล่องอีก1กล่องก็ที่แน่ๆก็ ไปซื้อไม่ต้องไปซื้อสิ ถ้าใครมีเพชรอยู่แล้วอ่ะ ก็ซื้อในนี้เลยก็ได้ ใช่ไหม นี่ซื้อในนี้เลยก็ได้ ถ้าใครมีเพชรอยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครไม่มีเพชรแต่ว่าจะเติมก็คือมาเติมพวกนี้คุ้มกว่า เพราะยังไงมันก็ได้กล่องกับได้อันนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราจะได้เพชรมาโดยที่เราไม่ต้องเสียเพชร เข้าใจไหม จะเข้าใจไหมนี่ เพราะเราเติมซื้อเพชรอยู่แล้วไง แล้วเขาก็ให้แถมมาอะไรเงี้ยเหมือนของแถมอะเหมือนเราซื้อหรือเปล่าเหมือนของแถมก็ไม่รู้เหมือนกันตามนั้นแหละ ถ้าไม่เข้าใจเม้นบอกนะคะ เดี๋ยวตอบอีกที <laughs> โอเคแล้วอะไรอีกนะ จำกัดการซื้อ ก็จะมีเพชรอันเนี้ยน่าลุ้นสุดแล้วสำหรับสายฟรีนะคะ น่าลุ้นสุดๆแล้ว แต่ต้องมีเพชรก่อกำเนิดก่อนนะ เพชรก่อกำเนิดคืออะไรวะ มีเพชรค้างอยู่แล้วอะ คืออย่าให้ต่ำกว่า10เพชรอะจริงๆ เพราะว่า จีเขาจะอัพมาแล้วเอากิจกรรมเนี้ยมาตลอดบ่อยๆไม่ใช่ตลอดดิบ่อย บางอาทิตย์ก็ไม่มาบางอาทิตย์ก็มานะคะ ก็ตามนี้แหละ ก็มาซื้อเนี่ย บางทีเราจะได้ต่อทุนไง บางทีมันได้เยอะนะ ตัวไอ้รองเราอะเราซื้อไป1เพชรอะไม่ใช่1เพชรดิ100แต่ว่าได้กลับมาประมาณ800เพชรอะ800กว่าเพชรคือแบบเฮ้ยมันเยอะนะเธอ <laughs> เป็นการลงทุนที่แบบ นะ อ่ะเราเปิดประเดิมก่อนแล้วกัน ซึ่งเพชรที่เรามีตอนเนี้ยเราไปทำอะไรไม่รู้จำไม่ได้กับกิจกรรมที่แล้วอะ ค่อยไปเปิดทีเดียวไหมอะ สองจิตสองใจอีกแล้ว ไม่เป็นไรเราค่อยแล้วกันเฮ้ยชุดรอบนี้สวยอะ ทรงผมชุดแล้วก็มีน้องไข่ แล้วก็มี ไอ้นี่ เหรียญสุ่มลัคกี้ขนมไหว้พระจันทร์เอางี้กันนะ ชวิง ยัง เอ้ยได้ไข่มาว่ะรอบนี้มันต้องได้อะไรสักอย่างไม่ส่งผมก็รองเท้า เอาสิบ้า มาได้อุตส่าห์ได้นี่ตั้งเยอะมันต้อง ได้บ้างแหละดวงต้องมาแหละ สักอย่างนะเธอเฮ้ยได้กระเป๋าว่ะ please ปกติจะไม่ได้อะไรเลยนะแสดงว่าดวงวันนี้โอเคอยู่ แล้วก็สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือ ไปเปิดไข่ในกระเป๋ายังไงล่ะ ไอเทมกล่อง ไม่หานี่กล่องที่3ไม่เจอคนที่3อยู่ไหนวะ เรายังไม่เปิดนะเราจะดองไว้ก่อน เราหาใครเจอกล่องที่3มาบอกหน่อยสิ หาไม่เจอจริง ขอดูไอ้นี่ก่อน อุ้ยรถทุกคนโอ้ยโคตรเท่เขียวเหนียวซับเด้อ แกร่งทะลุใหม่วะสั้น แล้วทรงสปอร์ตด้วยนะสวยเวอร์ฉันชอบรถทรงสปอร์ต แล้วชุดก็แจ่มแมว แต่มันมีเกลือด้วยปะ ใช่ไหมมีสิ ไม่มีได้ไงแล้วก็อันนี้ด้วยเราจะดูตัวไหนก่อนดูตัวนี้ก่อนแล้วกัน ให้มานะ พาหนะของอันนี้นะคะแล้วก็มีชุดใช่ไหม อันนี้ งุยน่ารัก รู้สึกความแบ๊วมาแบบเต็มกระเป๋ามากแม่ กับอันนี้ ผาหน้าโคตรอลัง อลังเกินปุยมุ้ย รักเต็มลานบ้านว่ะซ่าน บางทีก็ขำไว้เนี่ยนะ ที่เขาตั้งชื่อไว้เนี่ย มีเอฟเฟกต์ไหม มี story อยู่ เขาเรียกว่าอะไร ฟ้อนต้อนรับเจ้าชาย ฟ้อนคืออะไร ปีกก็ สวย แล้วก็คาถา แล้วก็ประดับพื้น อุ้ย สวยอะ เป็นแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ที่เหลือก็เป็นเกลือ เปิดอันไหนก่อนดี เราเปิดเพชรก่อนดีกว่านะคะ เจ้าวิง นี่ไง ได้กำไรมา7 ก็ได้อยู่ แต่แม่งไม่ถึง100 อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็เปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน เยอะสุด ชวิง ทรงผม7วัน เราได้เกลือว่ะ แล้วก็อันนี้ ชวิง คาถา ก็ได้อยู่ หมดแล้วป่ะ ยัง อันนี้ ยังไง หมดแล้ว หมดมุกแล้ว อันนี้ดองไปเรื่อยๆนะคะ ชีวิตติดดอง นะ ตามนี้แหละ แล้วก็ไปส่อง เที่ยวโลกของญี่ปุ่นดู เข้ามาเมืองนี้รู้สึกแหลกๆนะ คุยกับน้องซากุระแล้วก็แลก ไม่มี จะต้อง refresh เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้าในนี้ไม่มีก็ต้อง เดี๋ยวขอดูในร้านค้าก่อน น่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า ถ้าหาไม่เจอก็น่าจะ อันนี้ป่ะ เอ้ย อันนี้มันต้องอยู่ในนั้นไม่ใช่หรอ มันต้องอยู่ใน ชายหาดไม่ใช่หรอ ใช่ปะ แล้วทำไมมันมาอยู่ในนี้อ่ะ เอ๊ะ หรือเราดูผิดอันวะ ก็ถูกแล้วนี่ อันนี้นะคะ 2อย่างนี้ที่เพิ่มเข้ามา พวกเธอก็แอบส่องดูแล้วกันว่า วันไหนเขาจะสุ่ม เข้ามานะ แล้วก็ถ้าใครมีเหรียญซากุระเยอะก็เอามาแลกได้นะครับ แล้วก็มีชุดใหม่ด้วยในไอเทมมอลใช่ไหม เป็นชุดนี้ ส่วนมากเราไม่ค่อยเข้ามาดูเพราะว่าไม่ได้ค่อยซื้อใส่อยู่แล้วนะคะ ในนี้ ส่วนมากจะเป็นชุดแบบจากไข่อีสเตอร์มากกว่า ส่วนกล่องของขวัญ ก็ไม่เท่าไหร่นะ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย ฉันลืมให้เธอดู เอ้ย ไม่ใช่ ตรงนี้ เลื่อนมาให้สุด ก่อนหน้านี้เลื่อนมาไม่สุด นี่ เป็นกิจกรรมแตรนะคะ อ๋อ อยู่นี่ไง เดี๋ยวนะ 1 2 3 อยู่ไหนนะ เฮ้ย นี่ไงก็ครบแล้วไง ถ้าใครไม่อยากได้ โอ้ยอยากได้อะ อยากได้ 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 ไหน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  ทำยังไงถึงจะไอ้นั่นได้วะ เอ้ย เนี่ยกลุ่มซื้อ กล่องนี้อยู่กลุ่มซื้อ แต่ว่า เอ้ย ก็ยังมีเวลานะ 109 เองอ่ะ เอาเร็ว <laughs> ทำยังไงดี ต้องเติมแล้วป้า ไม่ใช่ละ ทำยังไงดีอะ อยากได้ ก็ครบแล้วนะ กล่องหนึ่งที่เขาแจกมาใช่ไหม ที่เขาแจกมา อันนี้ แล้วกล่องที่2ก็อยู่ในกลุ่มซื้อ ส่วนกล่องที่3ก็อยู่ในกิจกรรมแตร หาเจอแล้วทุกคน ฉันหาเจอแล้ว อันนี้เป็นของลูกชาย แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อ ใครที่จะปั้นตัวไว้ไอ้นั่นนะคะ ก็แต่ว่ารอบนี้น่าจะคุ้ม ทันหรือเปล่าก่อน มันต้องใช้แตรอะไรอะ แตรใหญ่ตั้งสิบ ก็ต้องปั้นนานๆอะเนาะ ไม่ทัน ไม่ทัน แล้วก็อันนี้นะคะ หมายความว่าใครจะปั้นไอดีขายอะ มันมีการ์ดเปลี่ยนชื่อด้วย ถ้าใครที่ซื้อไปแล้วก็จะได้เปลี่ยนชื่อตามที่ตัวเองอยากเล่นเนาะ มันจะได้แบบคุ้มๆหน่อย ส่วนเพชรพวกนี้ก็ดองไปเรื่อยๆ เฮ้ย เหลือนิดเดียวเองอ่ะ โอ้ย โหยหวนแล้วครับ อ่ะ ตามนี้นะทุกคนก็ประมาณนี้แหละ สำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ แต่ขอแวบออกไปข้างนอกแป๊บ ส่องเพลง นี่ไง เพลงใหม่ ใช่ไหม น่าจะใช่ โห ดูแชทโครัวก็ว่าอยู่ตอนที่เราเข้าตัวรอง ทำไมแชทรัวจังหวะ เป็นกิจกรรมเตรนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ไม่เป็นไร ถ้าตัวหลักทำไม่ได้ตัวรองก็ต้องทำได้ เพราะว่าตัวรองเพชรเยอะ <laughs> เออ ตัวรองดูไก่แพทเพชรแบบอื้อฟูมาก อื้อฟูแบบ ตัวหลักนี่แบบจนกระล่องจ้องเลยจ้า โอเค สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็ไปแล้ว ขอบคุณคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย